ลองสักหน่อยดิ เฮ้ย โดนดันน้ำ มีปลาดันน้ำครับผม คาดว่าน่าจะเป็นชะโด โดแว้นดันน้ำหลายตัวเลย โอ้โห ช่อน ปลาช่อนนะเนี่ย ตอนแรกคิดว่าชะโดนะครับปลาช่อนนะครับ ช่อนใหญ่ด้วย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้โห ช่อนใหญ่นะครับ เห็นมันวิ่งตามมา แต่ก็ไม่แน่ครับมันคนละตัวกันด้วย จากที่ดันน้ำนะครับนุ้ย อุ้ย ปากฉีกแล้วมั้ง กลับเป็นเหยื่อตัวต้นแบบนะครับ ทีเล็กนะครับนี่ครับตัวต้นแบบ เป็นงาน พลาสติกแข็งนะครับ มีเสียงเนี่ยครับ มีเสียงนะครับเสียงลูกปืนในตัวนะครับ เวลาวิ่งครับเหยื่อจะ ส่ายนะครับส่ายสาดน้ำแบงหน้านะครับ แล้วปลาได้ดีนะครับนี่ครับ ทีเล็กตัวต้นแบบ ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับอีกไม่นานนะครับก็ใกล้จะคลอดแล้ว ก็รอรับชมคลิปกันได้เลยครับ นี่ครับมีเสียงครับ เสียงดังครับเป็นงาน เล่นปลาช่อนปลาชะโดครับได้หมดเลยโอเคครับผม สุดยอดครับผม มีไหม โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว ปลาอะไรก็ไม่รู้ช่อนอีกแล้ว ช่อนหรือชะโด โอ้โหชะโดแว้นนะครับ ตัวนี้โดนชะโดเป็นชะโดนะครับ โอ้เอาเรื่องเอาเรื่อง หมายเดิมเลยก็ สงสัยจะมีสองอย่างนะครับมีทั้งช่อนทั้งชะโดนะเพราะว่า ผมได้ปลา ยังไงได้ปลาช่อนไปตัวนึงครับไซส์สวยนะครับอันนี้ก็เป็นชะโดนะครับ กัดเป็นตัวต้นแบบนะครับอุ้ย กัดเป็น ทีเล็กครับตัวต้นแบบเนี่ยครับ มีเสียงครับก็เป็นงานที่สามารถ เล่นชะโดได้ปลาช่อนได้นะครับเนี่ยครับ ตัวเบ็ดเบอร์ 2O นะครับ ก็มีเสียงลูกปืนเวลาวิ่งครับจะวิ่งแบบเรียกปลาได้ดีนะครับเสียงดังวิ่งสาดน้ำเสียงดังมาก ก็ อันนี้สียังไม่ทำนะครับลายยังไม่ทำนะครับ ตัวต้นแบบครับแต่ว่าเสถียรมากครับผมลองดูนะครับเดี๋ยว จะหาคลิปมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ได้ใช้แน่นอนครับตัวนี้ เล่นชะโดปลาช่อนนะครับ ทีเล็ก เฮียผม ไม้ละตัวไม้ละตัว <laughs> สุดยอดครับผม